ประตูโขง วัดถ้ำใหญ่พรหมวิหาร นี่คือประตูทางเข้า ทางเข้าวัดนะครับ อีกจักหน่อยเลย เราก็จะพาเข้าทางเข้าวัดนะท่าน อันนี้อยู่ทางนอกติดถนน นี่คือทางเข้าวัดนะครับ